ในที่สุดเศรษฐกิจของจีนก็ได้รับการประเมินจากสถาบันการเงินแทบจะทุกแห่งว่าในปีนี้จะต้องขยายตัวตกต่ำอย่างแน่ๆและล่าสุด nomura holdings Group ซึ่งเป็นสถาบันการเงินยักษ์ใหญ่ของญี่ปุ่นลด GDP ของจีนในเช้าวันนี้ลงมาเหลือเพียงแค่ 2.7% ต่ำสุดในรอบเกือบครึ่งศตวรรษครับ
ร่วมคุยกับบัญชาโดย Elite Health Plus จากเมืองไทยประกันชีวิต
จากสภาพเศรษฐกิจนะฮะจากสภาพเศรษฐกิจจากการลด GDP จากการขึ้นดอกเบี้ยจากมีภาวะเงินเฟ้อจากภาวะการว่างงานจากภาวะหนี้อสังหาริมทรัพย์จากภาวะของโควิดอะไรก็แล้วแต่นี่นะครับทำให้ทุกคนพูดถึงเงินดอลลาร์กับเงินหยวนเสร็จแล้วก็มีการใช้คำว่าเงินกงเต็กก็เลยถามท่านผู้ชมครับว่า จากข้อมูลทั้งหมดที่มีอยู่ไม่ว่าจะเป็นข้อมูลจากคุยกับบัญชาที่เราให้ฟังกันทุกวันหรือรับจากสื่ออื่นอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะครับท่านผู้ชมคิดว่าระหว่างเงินดอลลาร์สหรัฐกับหยวนจีนอะไรที่เข้าข่ายเงินกงเต็กอ่ะส่งมานะครับส่งมาเลยครับใครบอกดอลลาร์จะเป็นกงเต็กก็พิมพ์ดอลลาร์ใครบอกหยวนจีนจะเป็นกงเต็กก็พิมพ์หยวนเข้ามานะฮะแล้วเดี๋ยวเราจะมาดูกันเพราะเราจะไปในประเด็นนี้กันก่อนเลยครับ ในที่สุดเศรษฐกิจของจีนก็ได้รับการประเมินจากสถาบันการเงินแทบจะทุกแห่งว่าในปีนี้จะต้องขยายตัวตกต่ำอย่างแน่ๆและล่าสุด nomura holdings Group ซึ่งเป็นสถาบันการเงินยักษ์ใหญ่ของญี่ปุ่นลด GDP ของจีนในเช้าวันนี้ลงมาเหลือเพียงแค่ 2.7% ต่ำสุดในรอบเกือบครึ่งศตวรรษครับ โนมูระโฮลดิ้งกรุ๊ปเนี่ยเป็นสถาบันการเงินชื่อดังในญี่ปุ่นนะครับซึ่งก็มีทั้งเป็นสถาบันการเงิน และก็เป็นเรื่องของบริษัทหลักทรัพย์ แล้วก็เป็นสถาบันการเงินทางด้าน investment banking หรือเรียกกันว่าวาณิชธนกิจนั่นเองครับ โนมูระเนี่ยจับเกี่ยวกับเรื่องของภาวะเศรษฐกิจในกลุ่มประเทศที่กำลังพัฒนาพัฒนาแล้วหรือว่าด้อยพัฒนามาอยู่ตลอดเวลา และหนึ่งในนั้นก็คือการจับสัญญาณของเศรษฐกิจจีนแผ่นดินใหญ่ในปีเสือ ซึ่งขณะนี้ทุกคนก็มองว่าเป็นปีเสือหมอบของจีนบ้างนะครับอาจจะเป็นปีชงของจีนบ้างนะฮะแล้วก็เป็นปีที่จีนนี่ก็สะบักสะบอมจากหลายเรื่องเป็นต้นมาครับจนทำให้เช้าวันนี้นี่นะครับทางด้านของบริษัท โนมูระจริงๆต้องเรียกว่าเป็นสถาบันการเงินโนมูระโฮลดิ้งกรุ๊ปเนี่ยตัดสินใจทำยังไงรู้ไหมฮะลด GDP จากเดิมเนี่ยเดิมเขาลดต่ำ 3% มานะฮะได้สักพักหนึ่งแล้วแล้วมาเหลือ 2.8 ปรากฏว่าเช้าวันนี้ลดอีกนิดหน่อย แต่ก็ถือว่าเสียขวัญทางด้านของจิตวิทยาแน่ครับลงมาเหลือแค่ 2.7% ผมเองก็พยายามค้นหาถอยกลับไปในช่วงประมาณครึ่งศตวรรษหรือ 50 ปีที่ผ่านมานะครับว่าจีนเนี่ยมีการขยายตัวต่ำสุดหลุด 3% และมันใกล้ 2.6 หรือ 2.7% เนี่ยในช่วงไหนอย่างไร ปรากฏว่าถ้าเป็นตัวเลขนี้ออกมาจริงในสิ้นปีนี้เนี่ยนะครับจะกลับกลายเป็นว่าเป็นภาวะเศรษฐกิจจีนที่ขยายตัวต่ำที่สุดในรอบกว่ามากกว่า 40 ปีจนกระทั่งถึง 50 ปี นี่ถือว่าเป็นการที่เศรษฐกิจของเครื่องยนต์จีนนั้นเจอใส่เกียร์ต่ำตกเกียร์ถอยเป็นครั้งหนึ่งในรอบครึ่งศตวรรษที่เกิดขึ้นเลยนะฮะทีนี้มันต้องมีคำถามเกิดขึ้นและมันต้องมีเหตุและผลว่าทำไมคุณถึงคิดว่าเศรษฐกิจจีนจะขยายตัวต่ำเตี้ยเรียดินกันขนาดนั้นนะครับเราก็มาดูแล้วก็จะพบว่ามีหลายอย่างด้วยกันครับที่ทำให้โนมูระตัดสินใจปรับลดอย่างนี้ และสิ่งที่โนมูระเขาบอกต่อไปด้วยซ้ำเลยนะครับว่าในการที่เขาปรับลดภาวะเศรษฐกิจหรือ GDP ของจีนเมื่อรอบเมษายน โนมูระไม่เคยคิดเลยครับว่าอัตราการขยายตัวของเศรษฐกิจจีนนั้นจะมีการชะลอตัวลงอย่างแรงและรวดเร็วขนาดนี้เป็นเพราะว่าอะไรทราบไหมฮะเรามาดูกันนะครับ น้ำหนักมันอยู่ที่การใช้นโยบายของการไม่อยู่ร่วมโควิด -19 นั่นเอง ซึ่งเรื่องนี้ผมพยายามประเมินสภาวะปัจจัยลบของเศรษฐกิจจีนหลากหลายข้อถ้าฟังผมอยู่บ่อยๆผมจะบอกว่า 1 โควิด -19 ไม่อยู่ร่วมโควิด -19 เป็นปัจจัย อันที่ 1 ก็ได้แม้ว่ามันอาจจะไม่หนักมากแต่ว่าตอนนี้มันหนักแล้ว 2 อะไรฮะหนี้อสังหาริมทรัพย์ ของจีนแผ่นดินใหญ่ที่ตอนนี้กลายเป็นหนี้เน่าและหนี้เสียแล้วก็บวมขึ้นทุกวัน 3. สถานะของธนาคารบางแห่งที่อยู่ในจีนแผ่นดินใหญ่ซึ่งเกิดการล้มละลายไปแล้ว2แห่ง 4. อะไรครับภาวะของอะไรฮะ ภาวะทางภัยพิบัติทางธรรมชาติที่เรียกว่าภัยแล้งหรือว่าฝนตกน้ำท่วมของจีนเนี่ยนะครับแต่หนักสุดตอนนี้คือภัยแล้งเพราะมันไปกระทบเกี่ยวกับเรื่องของแหล่งจ่ายน้ำในการผลิตของภาคอุตสาหกรรมของจีนแล้วก็ต่างชาตินะ5เลยครับความขัดแย้งทางด้านยุทธศาสตร์ภูมิภาคของระหว่างสหรัฐอเมริกากับจีนแล้วก็ไต้หวันและเรื่องของการกีดกันทางการค้าอื่นๆไล่เรียงกันมาทั้งหมด นั้นกลายเป็นว่าตอนนี้โนมูระกลับมาให้ความสำคัญเกี่ยวกับเรื่องของนโยบายไม่อยู่ร่วมโควิด -19 ของจีนแผ่นดินใหญ่ซึ่งมันไปกระทบกับ GDP ของประเทศจีนนะครับท่านผู้ชมครับโนมูระเองเนี่ยนะครับเปิดเผยตัวเลขอันนี้ออกมาและทำให้คนเนี่ยเห็นแล้วก็งงเลยนะฮะแต่ว่าพอดูจากข้อมูลก็พอจะเข้าใจได้ว่าทำไมก็ถึงตัดสินใจลงตัวเลขไปอีกเพราะอะไรทราบไหมฮะ การใช้นโยบายโควิดที่เรียกกันว่าไม่อยู่ร่วมกับโควิดหรือ zero โควิดของสีจิ้นผิงหรือว่านายกรัฐมนตรีรัฐบาลชุดปัจจุบันของจีนแผ่นดินใหญ่ที่ใช้มาอยู่เรื่อยๆจนใช้อยู่ในปัจจุบันเนี่ยนะมันไปกระทบอะไรทราบไหมฮะ 12% ของมูลค่าการขยายตัวทางเศรษฐกิจ GDP ของจีนตอนนี้กระทบโดยนโยบาย zero โควิด เยอะนะครับ 12% ของ GDP จีนแล้วท่านผู้ชมคิดดูสิว่า GDP จีนเนี่ยหรือว่าขนาดของเศรษฐกิจจีนอันดับ 2 ของโลกโดนไป 12% เพียงเพราะว่าสั่งล็อกดาวน์อยู่กับบ้านโรงงานต้องปิดทำการนะคนต้องอยู่ในบ้านแล้วก็ตรวจเชื้อกันสัปดาห์ละ3หนนะแล้วบ้านเมืองก็เงียบสงัดออกไปไหนก็ไม่ได้กิจกรรมกิจการเศรษฐกิจธุรกิจทุกอย่างหยุดชะงักภายในไม่ต่ำกว่า2สัปดาห์ขึ้นและปิดแล้วก็ยังไม่สามารถทำปัญหานั้นให้มันบรรเทาเบาบางลงไปได้นะครับเพราะฉะนั้นจากตรงนี้เองนี่นะครับถามว่าและเจ้าตัวเลขนี้มันขึ้นเยอะไหมขึ้นเยอะครับโนมูระบอกว่านี่นะครับเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยนะฮะการปิดเมืองหรือว่าล็อกดาวน์ของจีนเนี่ยยังคิดเป็น 5.3% ของ GDP จีน นี่เมื่อสัปดาห์ที่แล้วแต่ปรากฏว่าณวันนี้ขึ้นมาเป็น 12% ของ GDP จีนที่ได้รับผลกระทบเพราะฉะนั้นเมื่อ GDP จีนได้รับผลกระทบเพียงแค่นโยบายไม่ต้องการอยู่ร่วมกับโควิดแม้แต่คนเดียวในประเทศติดโควิดก็ไม่ได้มันก็เลยกลายเป็นเรื่องราวที่ตอนนี้หนักหนาสาหัสท่านผู้ชมคิดดูนะครับว่าขณะนี้เนี่ยนะครับการใช้นโยบายของ zero โควิดของจีนนั้นได้กระทบประชากรของจีนทั้งหมดนั้นกว่า 65 ล้านคน จากจำนวนประชากรทั้งหมด 1,400 ล้านคน ขณะนี้กระทบไปแล้วมากกว่า 65 ล้านคน และใน 65 ล้านคนเนี่ยนะครับก็กระจายอยู่ใน 33 เมือง และอยู่ใน 7 มณฑลยักษ์ใหญ่ และใน 7 มณฑลยักษ์ใหญ่นั้นก็มีมณฑลทางด้านของเป็น Super House Economic House ที่เรียกกันว่าเป็นมณฑลยักษ์ใหญ่ทางเศรษฐกิจเบอร์ต้นๆไม่ว่าจะเป็นทั้งปักกิ่งเซินเจิ้นเซี่ยงไฮ้รวมมาถึงเฉิงตูนะฮะนี่คือหนึ่งในหลายๆ 7 มณฑลขนาดใหญ่เช่นมณฑลเสฉวนอย่างนี้เป็นต้นที่ต้องโดนกรณีของการล็อกดาวน์เพียงเพื่อไม่อยากอยู่กับโควิด -19 นอกจากนั้นแล้วถ้าจะเอาจริงๆถามว่ามีกี่เมืองที่ตอนนี้โควิด -19 เนี่ยระบาดในจีนแผ่นดินใหญ่มีทั้งหมด 103 เมือง และที่สำคัญก็คือว่านับตั้งแต่เกิดโควิด -19 ครั้งแรกที่เมืองอู่ฮั่นกับตลาดขายส่งสินค้าซีฟู้ดที่ในตลาดอู่ฮั่นเนี่ยนะฮะเป็นต้นมาจนถึงปัจจุบันจีนไม่เคยพบการระบาดในจีนแผ่นดินใหญ่มากมายถึง 103 เมือง ถือว่าเป็นจำนวนเมืองที่มีการพบการระบาดมากที่สุดตั้งแต่เกิดโควิด -19 ในโลกใบนี้และตั้งแต่ที่อู่ฮั่นเป็นต้นมานี่คือข้อมูลทั้งหมดครับเพราะฉะนั้นจากตรงนี้เองมันก็เลยไปกระทบกิจกรรมกิจการทางเศรษฐกิจในการขยายตัวภาคธุรกิจและเอกชนและอุตสาหกรรมเพราะคุณต้องปิดเมืองปิดโรงงานปิดกิจการเพียงชั่วคราวแล้วก็ไม่ได้จบแค่2สัปดาห์ซะด้วยซ้ำไปนะครับโนมูระจึงตัดสินใจอย่างนี้คิดคำนวณใส่โมเดลแล้วเคาะออกมาอย่างนี้ชัดเจนเลยนะครับสิ่งสำคัญต่อไปนี่นะครับเนี่ยขนาดคนที่เขาวิเคราะห์ของทางด้านบริษัทโนมูระเขายังบอกนี้เลยนะครับว่า we did not expect growth to worsen at such a pace คือเขาไม่ได้คาดหวังเลยนะครับว่าอัตราการขยายตัวของจีนเนี่ยมันจะเลวร้ายในอัตราที่ตกต่ำขนาดนี้ นะสิ่งสำคัญที่สุดต่อไปเนี่ยนะครับก็บอกว่าคิดดูสิครับว่าตอนนี้เนี่ย การที่โนมูระตัดสินใจจะปรับลด GDP ลงมาขนาดนี้เนี่ยก็เป็นเพราะว่า นโยบายตัวนี้เป็นหลักสำคัญที่มันตัดเกี่ยวกับเรื่องทั้งกิจกรรมกิจการภายในประเทศก็คือเศรษฐกิจภายในประเทศ สองมันไปกระทบเกี่ยวกับเรื่องของอะไรครับการเป็นฐานการผลิตตลอดจนความเชื่อมั่นของนักลงทุนจากต่างประเทศที่อยู่ในจีนแผ่นดินใหญ่ สามมันไปกระทบอะไรฮะอนาคตของการตัดสินใจว่าเรื่องของการที่จะอยู่ในฐานการผลิตต่อไปหรือจะโยกฐานการผลิตออกมาซึ่งผมก็เคยทำรายงานเรื่องนี้และเล่าให้ฟังไปแล้วว่ามันมีกี่แปรมันมีขนาดยักษ์ใหญ่และมันมีอุตสาหกรรมอะไรที่ตอนเนี้ยเขาพร้อมจะยกมือหรือบางคนยกมือและ say bye bye ออกจากจีนไปแล้วเพราะโดนทั้งเศรษฐกิจใน กระทบทั้งเศรษฐกิจที่เป็นภาคการส่งออกยังไม่รวมเกี่ยวกับเรื่องของภาคบริการซึ่งในขณะนี้ก็คือภาคการท่องเที่ยวของจีนถึงแม้ว่าคนจีนจะเที่ยวด้วยกันเองได้ไม่ใช่ประเด็นที่จะทำให้จีนไม่ขยายตัวทางเศรษฐกิจอันนี้เรื่องจริงครับแต่ที่นี้พอท่านผู้ชมนึกออกไหมฮะพอลักษณะของการใช้โควิด -19 ซึ่งกระทบเกี่ยวกับเรื่องของการทำธุรกรรมธุรกิจกิจการทางการของเศรษฐกิจมันก็จะไปกระทบเกี่ยวกับเรื่องของสภาพคล่องถูกไหมฮะเมื่อกระทบกับสภาพคล่องไม่ว่าจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องเงินทุนหมุนเวียนนะครับ capital หมุนเวียนอะไรต่างๆที่เกี่ยวกับภาคของเอกชนรวมไปถึงสภาพคล่องภายในครัวเรือนของจีนนะฮะซึ่งแน่นอนครับว่าคุณไม่ได้ทำงานที่คุณจะ work from home หรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยแต่ในที่สุดผลกำไรและรายได้ซึ่งได้สะท้อนไปเมื่อคลิปก่อนหน้านี้ครับว่าจีนกำลังเจอกับภาวะอะไรฮะ ธุรกิจเอกชนในจีนเจอกับภาวะที่เรียกว่ารายได้หดกำไรหายและมีบริษัทกว่า 900 แห่งทั้งหมดใน 3 เมืองใหญ่เนี่ยขาดทุนขึ้นมานับตั้งแต่เกิดวิกฤตโควิด -19 เป็นต้นมานะครับทีนี้การปรับลดตัวเลข GDP ของโนมูระในเช้าวันนี้ย่อมแสดงให้เห็นชัดเจนนะครับว่าถ้าจีนยังคงดำรงและก็ยังคงใช้นโยบายเกี่ยวกับเรื่องของควบคุมโควิด -19 เจอคนเดียวก็ไม่ได้นี่นะฮะที่เรียกว่า Zero Covid เนี่ย และด้วยสภาพของเศรษฐกิจที่มีการชะลอตัวจากปัญหาอื่นๆคือหนี้อสังหาริมทรัพย์ในประเทศจากเรื่องของภาวะภัยพิบัติทางธรรมชาติที่กระทบเกี่ยวกับเรื่องวัตถุดิบที่ใช้ในการผลิตของภาคอุตสาหกรรมและเอกชนเกี่ยวกับเรื่องการขัดแย้งกันระหว่างพี่เบิ้มเบอร์หนึ่งกับอเมริกา แล้วก็ในส่วนที่เป็นเบอร์2ของจีนเองนี่นะครับพอมันประดังประเดสมกันเข้าไปแล้วเนี่ย 2.7% จึงเป็นสิ่งที่โนมูระนั้นเคาะตกลงมาจนถึงนาทีนี้เป็นเรื่องที่น่ากลัวเหมือนกันนะครับถ้าเศรษฐกิจเบอร์2เกิดใส่เกียร์ถอยต่ำอย่างนี้แล้วก็ เดี๋ยวมันจะเป็นลูกที่เรียกว่าตีชิ่งมาถึงประเทศที่เป็นคู่ค้ากับจีนแผ่นดินใหญ่หนึ่งในนั้นก็คือประเทศไทยและผมก็เคยพูดไป2คลิปแล้วครับว่าแม้แต่คนที่อยู่เชี่ยวชาญในวงการตลาดอัตราแลกเปลี่ยนเขายังบอกเลยครับว่าประเทศที่ทำคู่ค้าการค้ากับจีนแม้จะมีเค้กน้อยเค้กมากหมายถึงสัดส่วนส่งออกไปมามากน้อยก็แล้วแต่ก็จะเจอภัยคุกคามจากเงินหยวนของจีนนั้นใส่เข้าไปเต็มๆนะครับนี่ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ฮือฮาสำหรับเช้าวันนี้การตอบรับจากประเด็นนี้ของทางด้านวงการตลาดทุนที่อยู่ในขณะนี้ก็ถือว่าโอ้ถือว่าเป็นสำนักล่าสุดที่มีการกด GDP ลงมาได้อย่างชนิดที่น่ากลัวกันเลยนะฮะ